ทุกคนครับช่วยกดไลค์คลิปนี้หน่อยครับไม่งั้นผมจะตายจากน้ำมือซอมบี้ยักษ์ทุกคนช่วยกดไลค์ด้วยกันนะครับเฮ้ยไปแล้วเอ้ยอย่าเข้ามาโอ้ยอย่าเข้ามาซอมบี้ยักษ์เอ้ยทุกคนช่วยกดไลค์ด้วยกันนะครับ
เซนครับ Official
เฮ้ยลุง
อะไร
สงบศึกแล้วลุง
ไปดูกันไหมมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใช่ลุงผมว่าแล้วลุงรู้ไหมว่าใครเป็นคนทำลายหมู่บ้านนั้นอ่ะใครเป็นคนแบบว่าออกล่าหมู่บ้านนั้น
ลุงคิดว่ามันเป็นเขาเรียกไงเดียรู้ว่ามันน่าจะเป็นคนรวยแน่ๆเลยนะ
แล้วทำไมเขาถึงออกล่าหมู่บ้านนั้นลุง
เพราะว่าหมู่บ้านนั้นนะมันติดเชื้อซอมบี้ยังไงล่ะ
เชื้อซอมบี้ลุง
ใช่แล้วไปเราไปดูกันดีกว่าไปนี่ก่อนเลยนี่เดี๋ยวเพิ่งลืมนี่เราเอาของไปด้วยนะ
ไปลุงเคยชุดเลยลุงแล้วไอ้พวกคนรวยนี่มันเป็นคนดีหรือไม่ดีตกลงที่มันแบบฆ่าพวกซอมบี้เนี่ย
ลุงคิดว่ามันเป็นคนไม่ดีนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมซอมบี้น่ารักจะตาย
ลุงรู้ได้ไงอ่ะ
โอ้ยแต่ก่อนลุงเคยมีเพื่อนเป็นซอมบี้เลยแหละ
จริงลุงแล้วทำไมเขาถึงฆ่าลุง
เพราะว่าพวกนี้มันกลัวไงมันกลัวพวกเราติดเชื้อไงแต่ความจริงนะซอมบี้มันไม่ติดเชื้อง่ายๆหรอกไม่ยินยอมก็ไม่ติดเชื้อซอมบี้นะ
อ๋อคือถ้าเราไม่ยินยอมเราก็ไม่ต้องติดเชื้อซอมบี้ใช่ไหมลุง
ใช่แล้ว
เฮ้ยลุงหมู่บ้านนั้นใช่ไหมลุง
ใช่หมู่บ้านนั่นแหละนะได้ข่าวว่าเมื่อคืนมันทำลายล้างกันเลยเนี่ยนะ
ลุงไปดูกันเพราะว่าผมว่าผมสงสารพวกซอมบี้อะลุง
นั่นดีโอ้ยแต่ว่ามีข่าวลือนะเว้ย
ข่าวลือลุง
พวกคนรวยมันชอบจับซอมบี้ไปทรมานเดี๋ยวไปวิจัยอะ
วิจัยลุง
ใช่แล้วถ้าตัวไหนไม่ผ่านมันก็ฆ่าทิ้งยังไงล่ะ
อุ้ยโคตรโหดเลยลุง
ใช่แล้วก็น่ากลัวเลย
เราไปดูดีกว่าว่าที่นั่นมันน่าจะมีอะไรบ้างลุงลุงคิดว่ามันจะมีซอมบี้เหลือไหมลุง
น่าจะมีศพนะรู้ว่านะ
นั่นดิลุงไปตามมาลุงลุงที่นี่มันดูล้างๆเลยลุง
ไม่รู้นะไปครับดูกันดีกว่า
สวัสดีครับนี่หมาซอมบี้ป่ะเนี่ยลุงลุงโอ้โห ศพเกลื่อนเลยลุง
แม่น่าสงสารเอ๊ะเห็นตัวอะไรวะ
ลุงอย่าร้องดิลุง
ลุงไม่ได้ร้องเว้ย
ลุงเสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะนะตัวอะไรวะเนี่ยอีกาเหรออีก่อย
ลุงข้างบน
เฮ้ยไหน
นู่นลุงข้างบนหอคอยอ่ะ
ไหนเฮ้ย ตัวอะไรวะน่ะ
ลุงตัวอะไรอ่ะลุง
เดี๋ยวลุงขึ้นไปดูแป๊บ
เฮ้ย หนูไปแล้วหนูเฮ้ยลุงนี่มัน ซอมบี้
แกรอดชีวิตได้ไงวะเนี่ยอย่าเข้ามานะเว้ยอย่ากัดฉันนะฉันต่อยด้วยฉันกลัวซอมบี้
ด้วยเขาเป็นเพื่อนซอมบี้เนี่ย เฮ้ยหนู
พ่อมีพ่อ
แม่พ่อไปไหนอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
ตายอ่ะ
โอ้ยน่าสงสาร
ไม่น่าเลยซอมบี้เต็มเลยเว้ยเกลื่อนศพเต็มเลยนี่
เฮ้ยอย่าร้องนะหนูแล้วหนูชื่ออะไรเนี่ยหนูชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรไอ้หนุ่ม
ซอมบ้า
ซอมบ้า
น่าจะชื่อเขาแหละ
ไม่ซอมบี้ซอมบ้าก็งงเลยอ่ะแล้วมีอะไรอ่ะธุระอะไรมีตังค์เปล่า
ลุงซอมบี้นะลุงไม่ใช่เด็ก
ขอโทษดี
ซอมบี้ แล้ว แล้วอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย
สนใจไปอยู่ลุงเปล่าไปอยู่ลุงเปล่า
ลุงผมว่านะถ้าเรา
ลุงจะกัดไหมอ่ะ
ลุงไม่ลุงแกต้องไปกัดลุงไม่ใช่ลุงกัดแก
ไอ้บักแซ่บ
เอางี้ไหมผมว่าถ้าให้น้องอยู่ที่เนี่ยผมว่าไม่น่ารอดแน่ๆผมว่าคนรวยมันต้องกลับมาดูแน่ๆเลยอะซอมบี้อะ
เป็นไปได้ถูกต้องอันนี้
เพราะนั้นไปบ้าน
จะเล่าให้ฟังพ่อกับแม่ให้หนูไปซ่อนแล้วพ่อกับแม่ก็ไม่กลับมาอีกเลย
ฮะ อ๋อไปซ่อน โหน่าสงสาร ใครสงสารซอมบี้บ้างอย่าลืมคอมเมนต์นะครับเออซอมบี้ตามนี้
แม่นี่หนูตามมาบ้านลุงเปล่า
แต่บ้านลุงไงลุง
นี่ไงเราก็ให้หนูเนี่ยไปอยู่ห้องใต้ดินเราไงบ้านเรามีห้องใต้ดินไม่ใช่หรอ
เออไปไหมไปอยู่ห้องใต้ดินฉันไหม
ไปเปล่า
ครับ
แล้วแกชอบอะไรชอบกินอะไรอ่ะ
โปเตโต้เปิดของปวดหนูเลย
ชอบกินเหรอมาตามมาเนี่ยเดี๋ยวเราไปกลับบ้านกันดีกว่าไป
ลุงแล้วพวกหมู่บ้าน NPC ไอ้พวกหมู่บ้าน NPC บ้านเราเขาจะไม่ตกตื่นแตกตื่นลุงซอมบี้เนี่ย
ช่างมันเถอะอย่าไปสนใจเลย
ไปกลับบ้านกันดีกว่าระวังไว้ด้วยนะที่เนี่ยเถื่อนอันตรายมากเลยถ้าลุงจับตัวไปไม่รู้จะเป็นไงเนี่ย
ไปกลับบ้านกันดีกว่าไป
เออลุงถ้าผมมานะ
ไปไหนอ่ะ
ผมไปเข้าน้ำก่อนเดี๋ยวมา
โอ้ยอันนี้ขี้แตกเอ้ยไม่ซอมบี้ตามลุงมาเดี๋ยวลุงพาไปนอนนะ
จะไม่กัดใช่ไหมอ่ะ
เออกลับไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่ <laughs> ลุงไม่กัดหรอก
โอ้ยไอ้ซอมบี้มันโดนลุงกินแน่
ก็ลุงก็ยอแหละมาแล้วเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเข้าน้ำก่อนเดี๋ยวมาเฮ้ยไปเข้าน้ำก่อนแล้วกัน เฮ้ย นี่มันซอมบี้ยังไม่ตายเหรืองั้นเนี่ย
เจ้าหนูไอ้เจ้าหนูกินอะไรดี
โอ้โหแล้วมีใครไปเข้าน้ำคนหนึ่งอะช่างมาเถอะ
นายมีอะไรกินยัง
มันยังไม่ตายกันเลยเนี่ย
มันฝรั่งอ่ะมันฝรั่งเหลืองเขาเปล่าเนี่ยฟันเหลืองเหมือนฝรั่งเขาเปล่าเนี่ย
โอ้ยซอมบี้ยังอยู่ ซอมบี้เด็กซะด้วย ฉันอยากได้ซอมบี้เด็ก
พ่อแม่แกชื่ออะไรอ่ะ
ยังไม่เคยเจอซอมบี้เด็กเลยเจอแต่ตัวผู้ใหญ่
จะรอชื่อพ่อไม่ใช่แม่
ไม่เอา
เสร็จงานละเสร็จงานละ แสดงว่ากลางคืนนี้ต้องลักขโมยซอมบี้เด็กมาทดลองให้ได้เลย เฮ้ยวิจัยยังไม่สำเร็จเลยตั้งแต่เกิดมาวิจัยเดียวที่ยังไม่สำเร็จก็คือว่าการทำให้ซอมบี้ตัวเล็กกลายเป็นซอมบี้ยักษ์มีกล้ามมีซิกแพคซอมบี้เด็กตัวนั้นต้องเป็นของเราได้โอ้ยอาบน้ำเราก็หรูเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหบ้านเราหรูเกินเฮ้ยเข้าบ้านดีกว่า บอยโอ้ยวันนี้บอยไม่อยู่บอยลางานนี่หว่าเฮ้ยไม่มีใครทำอะไรกินเลยเว้ยไปหลบดูก่อนชึบ โอ้ยนี่ไงห้องวิจัยเราเฮ้อซอมบี้มันก็ยังครบเลยแต่ตัวเดียวที่ยังขาดก็คือ ซอมบี้เด็กกลายพันธุ์ต้องทำให้ซอมบี้เด็กตัวนั้นกลายพันธุ์ให้ได้ต้องจับมาก่อนแล้วทำให้กลายพันธุ์เฮ้ยเสร็จงานละเราบอกเลยถ้าทำกลายพันธุ์ได้นะต้องเอาไปประกวดโชว์ไปประมูลได้เป็นพันล้านแน่ๆเลยพันล้านดอลลาร์โอ้ยคิดแล้วไม่อยากจะคิดคนรวยรวยกัน อาชึบไปชิงทองเสร็จแล้วโอ้ยเสร็จธุระพอดีอุ้ยกินอะไรต่อหน้าต่อตาตกใจเฮ้ยลุง
มันก็เป็นอย่างนี้นะเรื่องหลังงานนะ
เฮ้ยลุงคุยอะไรกันเหรอลุง
ลุงกำลังคุยเรื่องที่แกเคยแก้ผ้าอาบน้ำไง
จริงเหรอ
ตกเลยนะคะ
ใช่แล้ว
เฮ้ยแล้วลุงไปเล่าให้มันฟังทำไมเนี่ย
โทษทีก็กระจ้อนแกมันเล็กอ่ะดำด้วย
โอ้โหลุงบอกทำไม
จัง
ไป
คืออะไรอะฮะ
ไอ้ต้นมันคืออย่าพูดถึงเลยฮะตามเข้ามาลุงนะลุง
ดำเลยเล็ก
ไปนี่เจ้าหนูนี่ลงไปข้างล่างเลยนี่คือบ้านของนายนะต่อไปนี้
จะขังโห
มาแล้วไม่ใช
อ๋อ
่ มันมีประตูที่ไหนแล้ว
ไม่ชอบเจ็บอ่ะ
มันไม่มีประตูเห็นไหมน่ะดูลงมาดูสิ
ไม่มีประตูเลยสบายโคตรๆเลย
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมวินาพอมีหนังสือมีที่นอนให้อ่านเลยเต็มเลยนี่ที่นอนให้อ่านหมายถึงหนังสือให้อ่านแล้วมีที่นอนให้นอน
ได้ครับเดี๋ยวลงมา
เป็นไงโอเคเปล่าฮะอยู่ได้ไหมฮะ
อยู่ได้ครับ
โอเคก็อยู่ที่นี่ก่อนแล้วกันนะจนกว่าจะหาบ้านใหม่ให้แกได้นะฉันไปก่อนนะลองดูด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยวฉันกับลุงมะขามมาฉันกับลุงมะขามต้องไปทำงานก่อนอ่ะต่างเมืองอ่ะแล้วก็อันนี้อาหารนะกินได้สักประมาณวันสองวันอ่ะนั่นเดี๋ยวฉันมานะไปก่อนเด้อ
อย่าทิ้งนะ
ไม่ทิ้งอยู่นี่มีอะไรก็ขึ้นไปข้างบนแล้วกันอยากไปสูดอากาศหายใจก็ขึ้นไปข้างบนได้นะไม่ว่าจะเดินไปไหนก็ได้นะบ๊ายบายไปรู้ไป
ไปทำงานกันดีกว่าเก็บอ้อย
ไปรู้ไหมเก็บอ้อยแล้วลุงโคตรเบื่อในการเก็บอ้อยเลย
แน่นอนอย่างเก็บอ้อย
นี่เราต้องไปกี่วันนะลุง
2 วัน 3 คืน 3 คืน 2 วัน
ไอ้ลุงแล้วซอมบี้อยู่ได้เนี่ย
ไม่ต้องห่วงลุงเก็บอาหารไว้เรียบร้อยแล้วนะถ้ามันหิวมันก็กินคนในเมืองเนี่ยนะ
ลุงบ้าปะเนี่ย
ลุงเราเนี่ยนะมันไม่กินหรอก
ลุงนี่ตัวอะไรลุง
หมาซอมบี้มีซอมบี้อะไรไม่รู้
ไปลุงไหมสัก 2-3 วันเดี๋ยวเขากลับมาวู้ฮู้ อาชึบอาชึบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วไปหาซอมบี้ดีกว่า <laughs> วันนี้เลยนะ ซอมบี้ตัวนั้นมันต้องกลายเป็นของเรา <laughs> เอ้านี่เย็นแล้วเหรอเนี่ย ไป ฮ่าคราวก่อนเมื่อวันซืนจำได้เลยบุกหมู่บ้านพวกนี้โคตรสนุกเลยอ่ะในการฆ่าซอมบี้อ่ะเฮ้ย
ลุงมะขามก็ใจดีเหมือนกันนะเนี่ยก่อนไปให้ตุ๊กตาตั้งตัวหนึ่ง ลุงที่ใจดีจังเลยอ่ะต้องเก็บไว้ดีๆแล้วล่ะ
ซอมบี้อุ้ยพูดดังไม่ได้ลืมไปว่าเดี๋ยวไอ้ตะแก่กับไอ้เสื้อแดงหนุ่มนั่นมันเห็นซอมบี้อยู่ไหนซอมบี้ซอมบี้อยู่ไหนเฮ้ยนั่นไง ไปซอมบี้ซอมบี้ เฮ้ย นี่ แปะฉันหน่อยสิเดี๋ยวฉันพาไปดูอะไรนี่ฉันให้ทิปฉันให้เงินนี่เอาเงินไปเอาเงินไปนี่ฉันให้เงิน
จริงเหรอ มันมีค่าขนาดนั้นเลยเหรอ
สามารถซื้ออะไรกินได้ซื้อเนี่ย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 เอาไปฉันเอามาให้เลย เฮ้ยฉันตามไอ้อย่างหนึ่งด้วยพ่อแม่เธออะฉันรู้ว่าอยู่ไหนตามฉันมา
พ่อแม่ ไม่ยังไม่ตายเหรอ
ยังไม่ตายโอ้ตามฉันมาสิซอมบี้เร็วๆไอ้ตุ๊กตาอะไรวางทิ้งไปเถอะ
แป๊บนึง
วางไป
เดี๋ยวกลับมาเล่นนะเอาไว้ตรงนี้
วางไว้วางไว้วางไว้ตัวอะไรเดอะฮักอะเขียวๆไปเร็วตามมาเดี๋ยวพาไปดูนี่พ่อแม่เธอนายแกยังอยู่นะเว้ยรู้ไหมเนี่ยยังไม่ตายซะหน่อย
กลับมาเล่นนะ พ่อแม่ยังอยู่เหรอ
ยังอยู่ยังไม่ตายเสร็จเราละ
จริงเหรอนะ
เสร็จแล้วเว้ยตามไปเร็ว
จะได้เจอพ่อแม่แล้ว <laughs> ดีใจจังเลย
นี่ พ่อแม่นี่โอ้โหอยู่ข้างล่างนี่โคตรสบายใจเลยนะพ่อแม่บอกอ่ะใช่เดี๋ยวตอนนี้พ่อแม่ไปซื้ออะไรกินอ่ะเดี๋ยวก็ อยู่ข้างล่างก่อนแล้วกันนะไปอยู่ข้างล่างใต้ดินนะแล้วก็แบบอยู่เป็นเด็กดีข้างในนะโอเคไหม ไป โอเคนี่ตามมาชั้นใต้ดินอยู่นี่ตามมาเร็วลงมา ลงไปเลยลงไปเลยเจ้าหนู แล้วก็อย่าเพิ่งนะอยู่นี่ก่อน ฉันลืมกุญแจมานะ ตรงไหนนะสุดทำนี่ไงเจอแล้วกุญแจ เข้ามานี่เข้าไป หลบข้างในก่อนเร็วเร็วนี่ไง
ไม่ชอบที่ข้าวอ่ะ
เร็วเข้าไปหลบตรง เร็วเข้าไปเลยไม่เป็นไรไปที่แคบไปไม่เป็นไรเรียบร้อยเสร็จฉันละฮ่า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 
แล้วพ่อแม่
พ่อแม่ไม่มีพ่อแม่แกตายหมดแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันหยอกเล่นน่ะยังไม่ตาย แต่ว่าพ่อแม่เธอบอกว่าถ้าอยากเป็นเด็กดีอ่ะต้องดื่มต้องกินอาหารตามที่ฉันบอกนะเข้าใจไหมถ้าอยากเป็นเด็กดีอยากเจอพ่อแม่ไหม ต้องกินอาหารตามที่ฉันบอก
ได้สามารถกินได้ทุกอย่าง
โอเคดีมากเสร็จละต้องวิจัยเรียบร้อยปรุงยาทำให้เจ้าหนูตัวนี้กลายเป็นซอมบี้ยักษ์ให้ได้ <laughs>
ไม่เจอนานซอมบี้เป็นไงบ้างวะเนี่ย
เพราะว่าน่าจะอ่านการ์ตูนอยู่บ้านหรือไม่ก็เล่นตุ๊กตาที่ลุงให้อยู่ไง
เออว่ะลุงให้ตุ๊กตาเนี่ยลุงลืมเลย
ไปลุงไปเร็วๆเฮ้ยลุงไป ลุงทำไมบ้านเราเป็นหลุมอะลุง
ไม่รู้นะลุงมีอะไรเนี่ย
เฮ้ยลุงเพชร
ตังใครมานี่ตกเลยตังตกเลยเก็บเร็ว
ลุงทำไมเราไม่เอาคืนเราไม่เอาไปคืนหาเจ้าของอะลุง
มันคงมีนะไอ้ตังรวยแล้วเว้ย
ลุง ลูกตาเนี่ยลุง
ทำไมอยู่เนี่ย
ลุงบอกให้เก็บ
ดีโอไอ้ซอมบี้ตัวนี้
เดี๋ยวผมเก็บไปลุงเอาไปลุงแล้วเจ้าหนูไปไหนอะลุง
ไม่รู้อะลุงในบ้านดิ
เจ้าหนูมาแล้วเจ้าหนู อยู่ไหนฮัลโหลอ้าวลุงไม่มีลุง
ไปไหนวะ
หรืออย่าบอกนะว่าคุณรวยมันเอาเจ้าหนูไปแล้วอะเพราะว่านี่เป็นเพชรผมว่า คนรวยที่สุดแถวนี้มีแค่มันคนเดียว
รู้ว่าใช่ไปเถอะไปตามหาเจ้าหนูกัน
ไปลุงไปเร็วเราต้องรีบไปหาเจ้าหนูลุงไม่นั้นแย่แน่ๆไปลุงรีบไปเร็ว
เจ้าหนูกำลังไปหาเด้อ
ลุงเราพังพื้วะเฮ้ยเจ้าซอมบี้ยักษ์ถึงเวลากินยาอีกแล้วเอาไป
โอ้
กินซะนะ
อีกแล้วขอ
เฮ้ย ทำไมมันโดนตัวนี้ด้วยวะเนี่ยฮะ
โอ้
ฉันโคตรงงเลยอ่ะ นี่ไง ฉันบอกแล้วแกเนี่ยคือตัวสามารถของพิเศษของฉันเห็นไหมตัวอื่นนี่โดนทีนี่ตายกันหมดเลยเหลือแกคนเดียวนะไหนลูกหัวทีนี้โอ้ยเจ้าหนู เก่งมากๆเลยนะ
ซอมบี้อยู่ไหน
โอ้
ทีนึงนะฉันมานะ
มาเร็วซอมบี้
เสียงใครอ่ะ
ทางนี้
หรือว่าเป็นพวกนั้นแน่เลย
อยู่นี่ไงเนี่ยบ้านของ
เจ้ายักษ์
เอ้ยเจ้าหนู
ไปจัดการพวกมันซะพวกข้างนอกไป
อะไร
ตัวอะไรวะเนี่ยลุง
ซอมบี้ยักษ์
เฮ้ยลุงมันจะมาฆ่าเราลุง
เอ้ยเจ้าหนู
ลุงหรือว่าจะเป็นเจ้าหนูตัวนั้นแน่เลย
รู้ว่าใช่แต่ว่ามันจะมาฆ่าเราแล้วหนีเถอะ
ว้ายดีแล้วลุงเฮ้ยอย่าเข้ามา มันลุงยิงไม่เข้าเลย
ซอมบี้ยักษ์ซอมบี้เป็ด
เฮ้ยลุงเฮ้ยยิงมันลุงยิงมัน ลุงยิงไม่เข้าทำไงดี
หนีเร็วไปบ้านล้างกัน
เฮ้ยลุงเร็วเฮ้ยหนีแล้วลุงไปบ้านล้างเฮ้ย
เฮ้ยตัวเราเนี่ย
ลุงเฮ้ยจำฉันได้เปล่าเฮ้ยเจ้าหนูเฮ้ยมันจำไม่ได้ลุงไปเร็วเฮ้ยเฮ้ยทำไงดีวะเนี่ย
ลุงโดนกินแล้ว
เฮ้ยลุงหนีเร็ว เฮ้ยลุงมันจะมาตีเรา ลุงหนีเร็ว
มานี่เร็ว
เฮ้ย
นั่นก็ตามมา
เฮ้ยลุงไปเรียกมันมาทำไมอ่ะเฮ้ยลุงโอ้ยมาตีผมลุง
หนีเร็วนะมี่
เฮ้ย
ลุงโดน
โอ้ยลุงมาเร็วหนีมาลุงจุกจุก
มันไปไหนแล้ววะ หนีแล้ว
เออตีมัน ที่ผ่านไป2-3 วันตัวเองตัวใหญ่แค่นี้เลยวะเนี่ยตัวโคตรใหญ่เลยเฮ้ย
อ๋
อย่าเข้ามานะเว้ย
อ
จำฉันได้ไหมเนี่ย
จำลุงได้ไหมลุงแก่ๆลุงเอง
โอ้
ลุงมันจำเราไม่ได้ลุง
หนีเร็ว
เฮ้ยลุงมานี่เร็วลุง เฮ้ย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 ลุงรู้แล้วลุง
โอ้
จะทำอะไรก็รีบทำรู้อะไรนี่
เฮ้ยลุงผมรอเอาตุ๊กตาดูกันเฮ้ยตาหนูตุ๊กตาจำได้ไหมเนี่ย
โอ้
จำได้ไหม
นี่ลุงเองนี่ลุงกับฉันเอง
โอ้
จำได้เปล่า
ตุ๊กตาของหนู
ใช่แล้ว
ใช่แล้วนี่ฉันเอง
โอ้
ลุงว่าข่าวกับแซมมี่ไงที่นี่ไงลุงมีโปเตโต้ไหมลุง
แหมลุงไม่ได้เอามาลุงหมดแล้ว
จำฉันได้ไหมเนี่ย
โอ้หนูจำได้แล้ว
ทำไม ทำหัวงั้นทำหัวดีสิจำได้ยัง
หนูจำได้แล้ว
ทำไมนายถึงเป็นตัวทำไมตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
แหมตัวใหญ่จังวะทำไมอ่ะ
จำไม่ผิดนะหนูโดนเจ้าคนรวยทดลองอ่ะ
เฮ้ยลุง
แหมไม่ได้แล้วเราต้องล้างแค้นแล้วเว้ยแซมมี่
ลุงผมว่าเราต้องล้างแค้นลุง
ใกล้แล้วนะนี่
ไปล้างแค้น
ไม่เป็นไรหรอก
ทำไมอะ
พวกลุงอยู่ที่นี่ก่อน เดี๋ยวหนูจัดการเอง
ทำไมวะ เฮ้ยข้ามไปเลยข้ามไปเลยฝากด้วย
โอ
เจ้าหนู้
มันตายแน่คนรวย รู้อย่าเห็นมันตายจริงเลยนะ
เดินเขาตลกเลยลุง
นั่นดิตัวเริ่มเลยเว้ยเอาเป็นว่านะ คนรวยตายแน่นอนเชื่อลุงนะคนรวยตายแน่
เฮ้ยเมื่อไหร่ซอมบี้จะมาวะเนี่ยรอตั้งนานอ้าวเสร็จงานแล้วเหรอ ฮะว่าไงซอมบี้ตายยังพวกนั้นอ่ะ
ใช่เสร็จงานแล้ว
ดีมากแล้วไงต่อ
ตายซะเถอะ
เอ้าอะไรเป็นไรเนี่ยเป็นอะไรของนาย
เจ้าคนรวยนิสัยไม่ดีชอบทำร้ายซอมบี้
เฮ้ยนี่ความจำแกมาแล้วเหรอเนี่ยไม่นะ จะตายช่วยด้วยจะไม่เอาอีกแล้ว เอาละครับทุกคนเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปคนรวยเวทคนจนในฉบับแบบซอมบี้นี่นะครับก็ถ้าผู้ชมคนไหนเนี่ยชอบซอมบี้คนรวยหรือว่าเดี๋ยวชอบซอมบี้คนรวยหรือว่าซอมบี้คนจนมากกว่ากันหรือว่าชอบอะไรมากกว่ากันอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้พี่แซมไซโคปาราเฟลแล้วก็น้องจ้าไฟโรนก็ขอตัวลาไปก่อนคราวหน้าอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับแบบว่าคนรวยเวทคนจนสามารถคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบายนะซอมบี้
โอ้ อู้
เจ้าหนู
อู้
<laughs> อย่าลืมกดติดตามช่องสองช่องคนสองคนนี้ใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
โอเคครับ คลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยกันนะครับ มา ผมก็ขอแนะนำอะไรนิดนึงครับ ตอนนี้ผม live stream ทุกวันที่แอป Nono Live นะฮะ อย่าลืมมาติดตามกันนะครับ ปกติเนี่ยจะไลฟ์ทุกวัน6โมงเย็นนะครับ แต่อันนี้ขึ้น5โมงก็ไม่เป็นไรนะฮะ ไลฟ์ทุกเกมนะครับ Free Fire Minecraft LL GTA นู่นนี่นั่นมีหมดเลยนะครับ ลิงก์โหลดใต้คลิปนะครับ